สรุปผลงานในกลุ่ม วี พี เมื่อคืนครับ โอ้โห เมื่อวานทางฝั่งของพ่อมดบอลสเต็ปและก็ทางฝั่งของป๋าต้นบอลเต็งก็ถือว่าหวานเจี๊ยบกันไปนะครับสำหรับใครที่ได้ติดตามทั้งสองเซียนนี้นะครับ โดยเริ่มจากทางฝั่งของพ่อมดบอลสเต็ปเมื่อวานตัว วี ไอ พี บอลเต็งบอลเดี่ยวก็ถือว่าหวานเจี๊ยบกันไปนะครับโดยจะเป็นคู่ของคอกซิตี้เปิดบ้านรับเยือนของเคอรี่ เอฟ ซี คู่นี้พ่อมดบอลสเต็ปก็ได้เลือกจิ้มไปทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างคอกซิตี้ในเรทราคาลูกครึ่งคู่นี้ก็จบที่สกอร์สองต่อศูนย์เราถือว่าหวานเจี๊ยบกันไปนะครับส่วนทางฝั่งของป๋าต้นเมื่อวานบอลสเต็ปสามก็ถือว่าแตกแบบคาราเบลนะครับแถมไม่พอเป็นบอลลองสยองขวัญกันนะครับโดยคู่แรกเป็นคู่ของขับบูธเจอกับเควิเมชิเลนคู่นี้ป๋าต้นก็ได้เลือกรองมาทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างเมชิเลนในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งคู่นี้ก็จบที่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งก็ถือว่าหวานเจี๊ยบกันไปนะครับส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ของ เอฟ ซี เอส บี เปิดบัตรรับเยือนของโอเตรุการาติคู่นี้ก็จบที่สกอร์ศูนย์ต่อสองก็ถือว่าหวานเจี๊ยบกันไปนะครับส่วนคู่สุดท้ายเป็นคู่ของ เอ เอฟ ซี เฮอร์แมนสตาร์เปิดบัตรรับเยือนของยูนิเรียสโรโบเซียคู่นี้ป๋าต้นก็ได้เลือกร่องมาทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างสโรโบเซียคู่นี้ก็จบที่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งก็ถือว่าหวานเจี๊ยบกันไปนะครับและสำหรับใครที่อยากบินเขียวแบบนี้ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดเพื่อมาสอบถามเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ของพี่โทนี่ได้เลยนะครับและกลุ่ม วี ไอ พี ของพี่โทนี่ก็ไม่ได้มีการแจกเด็ดแค่อย่างเดียวมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายให้ท่านผู้ชมได้ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันเข้ามาได้เลยนะครับและสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆจากที่พี่นี่ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันก่อนหนึ่งทุ่มจัดไป สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ทีเด็ดฟุตบอลของพี่โทนี่นะครับวันนี้เราก็เจอกันในประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมเราฟังวิเคราะห์บอลของในค่ำคืนนี้พี่โทนี่ต้องขอฝากกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยเพราะจะได้ไม่พลาดทีเด็ดฟุตบอลดีๆของพี่โทนี่นะครับและในวันนี้พี่โทนี่ก็มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกรับกันเข้ามาเลยนะครับนั่นก็คือโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยอีกหนึ่งร้อยนะครับและโปรโมชั่นนี้ก็พิเศษที่ว่าท่านผู้ชมทำเพียงแค่หนึ่ง turn ก็สามารถรับทรัพย์กันแบบจุกๆได้เลยครับและสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นนี้ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และวันนี้พี่นี่ก็ได้หยิบฟุตบอลมาห้าคู่นะครับและห้าคู่ที่พี่นี่ได้หยิบมานำเสนอก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจกันเป็นอย่างมากนะครับจะเป็นฟุตบอลศึกของโอลิมปิกแข่งที่ฝรั่งเศสนะครับเป็นฟุตบอลศึกของ ยู ยี่สิบสาม นะครับและเราก็ไปรับชมเราฟังกันที่คู่แรกได้เลยครับ เรามาสตาร์ทกันที่คู่แรกได้เลยครับ คู่แรกจะเป็นคู่ของทีมชาติอาร์เจนตินาเจอกับทีมชาติอิรัก คู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาสองทุ่มตรงของเวลาบ้านเรานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับยังไม่เคยพบเจอกันเลยสักเกมและนี่จะเป็นเกมแรกของทั้งคู่ที่เพิ่งจะมาเคยพบเจอกันนะครับ และเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของทีมชาติอาร์เจนตินากันนะครับ ผลงาน สิบ นัดล่าสุดคว้าชัยมาได้ สี่ เกมเสมอ สาม ไรก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไป สาม เกมนะครับ ส่วน สาม เกมล่าสุดทางฝั่งของทีมชาติอาร์เจนตินาก็สามารถคว้าชัยมาได้แค่ หนึ่ง เกมเองนะครับ นั่นก็คือเกมที่เจอกับปารากวัยคว้าชัยมาด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ส่วน สอง เกมหลังจากนั้นก็ไม่สามารถคว้าชัยได้นะครับเกมล่าสุดเพิ่งพ่ายแพ้กับโมร็อกโก และก็บุกไปพ่ายแพ้กับกินนี่ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง และก็ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมชาติอาร์เจนตินาก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงกันนะครับ แล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมชาติอิรักกันนะครับ โดยผลงาน สิบ นัดล่าสุดเก็บชัยมาได้ สี่ เกมเสมอ หนึ่ง และก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไป ห้า เกมนะครับส่วน สาม เกมล่าสุดทางฝั่งของทีมชาติอิรักก็สามารถคว้าชัยมาหนึ่งเกมนะครับ นั่นก็คือเกมล่าสุดที่สามารถคว้าชัยจากยูเครนด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นะครับ ส่วนเกมกันนั้นก็พ่ายแพ้กับอียิปต์ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง และก็จบเจ้ากับอินโดนีเซียด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของเรทราคาแผงคู่นี้ได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของเรทราคาแผงคู่นี้นะครับราคาแผงคู่นี้เปิดทางฝั่งของทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นทีมต่อราคาหนึ่งลูกแต่ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ลูกครึ่งค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดไปที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ส่วนทางฝั่งของทีมชาติอิรักในราคาค่าน้ำเปิดไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันได้มีการลงไปที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปทางฝั่งของเจ้ามือโตที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสามสอง ส่วนทางฝั่งของอิรักในราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปที่ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ปัจจุบันได้มีการลงไปที่ หกจุดแปดศูนย์ นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของทีมชาติอาร์เจนตินาจะไม่สามารถข้ามผ่านและข้ามแห้งลูกครึ่งไปได้แน่นอนครับเพราะทางฝั่งของอาร์เจนตินาที่เกมล่าสุดก็เริ่มพึ่งพ่ายแพ้กับโมร็อกโกไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองซึ่งถือว่าผลงานที่น่าผิดหวังกันเลยนะครับพร้อมกับเหตุการณ์ดราม่าในเกมมากมายและในแมตช์นี้ที่ต้องมาเจอกับอิรักที่เกมแรกของพวกเขาเอาชนะยูเครนไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งและในราคาก็เปิดทางฝั่งของทัพฟ้าขาวเป็นทีมต่อราคาลูกครึ่งและในค่ำคืนนี้พี่ก็แนะนำนะครับว่าอยู่ฝั่งทีมรองอย่างอิรักดีที่สุดแน่นอนครับโดยมองว่าเกมนี้ทางฝั่งอาร์เจนตินาน่าจะสู้สุดใจแน่นอนเพื่อจะคว้าชัยให้ได้แต่ไม่น่าจะยิ่งถึงเกณฑ์ที่ราคาฝั่งต่อเปิดมาได้แน่นอนครับเพราะอิรักก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆอีกครั้งนะครับเกมนี้พี่นี่ก็เลยมองว่าอยู่รองประคองตัวไม่กว่าแต่ทางฝั่งของอิรักน่าจะดีที่สุดนะครับและสำหรับคู่นี้ท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาจะสามารถข้ามผ่านและข้ามแห้งลูกครึ่งไปได้หรือเปล่าครับก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่สองกันได้เลยครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่สองกันได้เลยครับ คู่ที่สองจะเป็นคู่ของโดมินิกันเจอกับทีมชาติสเปน คู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาสองทุ่มตรงของเวลาบ้านเรานะครับ ผลงานที่ด้วยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันเลยสักครั้งนะครับ และนี่จะเป็นเกมแรกของทั้งคู่ที่เพิ่งจะมาเคยปะกันเจอกันเป็นครั้งแรกเลยนะครับ แล้วเรามาดูผลงาน สิบ เกมล่าสุดของทางฝั่งของทีมชาติโดมินิกันกันนะครับ ผลงาน สิบ นัดล่าสุด โอ้โห คว้าชัยมาได้แค่หนึ่งเกมเสมอสองไรก็พ่ายแพ้ไปถึง เจ็ด เกมเลยนะครับ แล้วเรามาดูผลงาน สาม เกมล่าสุดทางฝั่งของทีมชาติโดมินิกันกันนะครับ ผลงาน สาม เกมล่าสุด สามารถคว้าชัยไปได้หนึ่งเกมก็คือเกมที่สามารถคว้าชัยจากปารากวัยด้วยสกอร์หนึ่งต่อสอง ส่วนเกมหลังจากนั้นก็เพิ่งพ่ายแพ้กับเจ้าภาพฝรั่งเศสมาด้วยสกอร์เจ็ดต่อศูนย์นะครับ และเกมล่าสุดก็เพิ่งจบเจ้ากับอียิปต์ด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าผลงานทางฝั่งของโดมินิกันก็ถือว่าค่อนข้างจะห่วยแตกกันพอโคตรๆนะครับ เพราะแทบจะคว้าชัยไม่ค่อยได้เลย แล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมชาติสเปนกันนะครับ ผลงาน สิบ นัดล่าสุดเก็บชัยมาได้ สอง เกม เสมอ เจ็ด และก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ โดย สาม เกมล่าสุดทางฝั่งของสเปนสามารถคว้าชัยมาได้หนึ่งเกม ก็คือเกมล่าสุดที่สามารถคว้าชัยจากอุซเบกิสถานด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองนะครับส่วน สอง เกมกระนั้นก็จบเจ้าให้กับบราซิลและก็ญี่ปุ่นด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งและก็ศูนย์ต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าทางฝั่งของสเปนก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่าทางฝั่งของทีมชาติโดมินิกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของเรทราคาแข่งคู่นี้ได้เลยครับ ว่าเรทราคาแข่งคู่นี้เปิดมาอย่างไร เปิดมาทางฝั่งทีมไหนเป็นทีมต่อทีมไหนเป็นทีมรองก็สามารถเข้าไปรับชมเราฟังกันได้เลยนะครับเรามาดูในส่วนของเรทราคาแข่งคู่นี้นะครับเรทราคาแข่งคู่นี้เปิดมาทางฝั่งของสเปนเป็นทีมต่อราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งแต่ปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่าน้ำฝั่งโดมินิกันเปิดไปที่ ศูนย์จุดแปดห้า ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ส่วนทางฝั่งของสเปนค่าน้ำเปิดไปที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปทางฝั่งของโดมินิกันที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ แต่ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนทางฝั่งของสเปนในราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ สำหรับคู่นะครับจากที่ราคาเปิดมาทางฝั่งของสเปนที่สองลูกควบสองลูกครึ่งที่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของสเปนจะไม่สามารถข้ามผ่านราคาแพงสองลูกควบสองลูกครึ่งไปได้แน่นอนครับถึงชื่อชั้นและขุนพลกำลังรบของทีมชาติอย่างโดมินิกันจะเป็นรองทางฝั่งของสเปนอย่างเหนือขั้วนะครับแต่ด้วยความที่เป็นบอลของทัวร์นาเมนต์แถมนัดเปิดสนามของพวกเขาก็โชว์ฟอร์มให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ใช่ทีมที่จะแจกแต้มแต่อย่างใดนะครับจึงมองว่านัดนี้ทางฝั่งของโดมินิกันพร้อมจัดหนักจัดเต็มสู้แบบถวายหัวเช่นเคยแน่นอนครับขณะที่ทางฝั่งของสเปนอยู่ ยี่สิบสาม นัดเปิดสนามถือว่าเครื่องยังร้อนช้าไปหน่อยนะครับ เพราะทำได้เพียงแค่เฉือนวิวเท่านั้นเอง แถมวันนี้ต้องมาเจอกับทีมที่เล่นแบบไม่มีอะไรให้ต้องกังวลอีกซะด้วยนะครับ และมี่ก็เชื่อว่าแมตช์นี้ทางฝั่งของสเปนไม่ใช่งานง่ายหากจะหวังถล่มคู่แข่งแบบขาดลอยแน่นอนครับ และก็เลยราคาที่แคบก็เปิดไปที่สองลูกควบสองลูกคืนที่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะเปิดมาเยอะนะครับ เพราะทางฝั่งของโดมินิกันก็ไม่ได้หมูหมูนะครับที่จะมาให้ทางฝั่งของสเปนเชือดแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของสเปนจะไม่สามารถยิงถึงสกอร์สามต่อศูนย์ไปได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ก็ขอเลือกยูรองประคองตัวไม่กลัวตาที่ทางฝั่งของสหรัฐโดมินิกันได้เลยครับ สำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆจากที่ต้นคลิปก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่สามกันได้เลย move กันต่อที่คู่ที่สามได้เลยครับ คู่ที่สามเป็นคู่ของทีมชาติยูเครนเจอกับทีมชาติโมร็อกโก คู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาสี่ทุ่มตรงของเวลาบ้านเรานะครับ โดยผลงานที่เวทคู่นี้ยังไม่เคยพบเจอกันเลยสักเกม และเกมนี้จะเป็นเกมแรกของทั้งคู่ที่เพิ่งจะมาเคยพบเจอกันนะครับ แล้วเรามาดูผลงาน สิบ เกมล่าสุดของทีมชาติยูเครนกันนะครับ ผลงาน สิบ นัดล่าสุดเก็บชัยมาได้ สี่ เกมเสมอ สอง ไรก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไป สี่ เกมนะครับ โดย สาม เกมล่าสุดทางฝั่งของยูเครนโอ้โห ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะไม่สามารถคว้าชัยได้เลยนะครับ ทำได้เพียงเสมอ สอง เกม และก็พ่ายแพ้ให้กับอิรักมาโดยเกมล่าสุดนะครับ แพ้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ส่วน สอง เกมกันนั้นก็จบเจ้าให้กับปารากวัยและก็จบเจ้าให้กับไอวอรี่โคสต์โดยสกอร์ สองต่อสอง ทั้ง สอง เกมเลยนะครับ ก็ถือว่าทางฝั่งของยูเครนพี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะไม่สามารถคว้าชัยได้เลยนะครับ แล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมชาติโมร็อกโกกันนะครับ โดยผลงาน สิบ เกมล่าสุดเก็บชัยมาได้ ห้า เกมเสมอ สอง ไรก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไป สาม เกมนะครับ โดย สาม เกมล่าสุดทางฝั่งของโมร็อกโก โอ้โห ก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งเอาเรื่องนะครับ สามารถคว้าชัยไปได้ สอง เกม คว้าชัยจากอาร์เจนตินาและก็สามารถคว้าชัยจากเวลส์ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง และก็ สองต่อศูนย์ นะครับ ส่วนเกมก่อนนั้นก็จบเจ้าให้กับเบลเยียมด้วยสกอร์ สองต่อสอง นะครับ ก็ถือว่าทางฝั่งของโมร็อกโกนี่ก็มองว่าผลงานช่วงหลังๆก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของราคาให้คู่นี้ได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของราคาแพ้คู่นี้นะครับ ราคาแพ้คู่นี้เปิดทางฝั่งของโมร็อกโกเป็นทีมต่อราคาครึ่งควบลูกแต่ปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ค่าน้ำทางฝั่งของยูเครนเปิดมาที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ ศูนย์จุดหกแปด ส่วนทางฝั่งของโมร็อกโกค่าน้ำเปิดมาที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ปัจจุบันได้มีการขึ้นมาที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาทางฝั่งของยูเครนที่ สี่จุดสามห้า ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ สามจุดแปดสี่ ส่วนทางฝั่งของโมร็อกโกราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ปัจจุบันได้มีการขึ้นมาที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับพี่นี่ก็มองว่าจากที่ราคาที่แคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูกพี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของโมร็อกโกไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเลยราคาแค่ครึ่งควบลูกแน่นอนครับเพราะอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าทางฝั่งของโมร็อกโกที่ชุด ยู ยี่สิบสาม จั่วหัวนัดแรกก็สามารถคว้าชัยจากทัพฟ้าขาวของอาร์เจนตินามาได้นะครับแม้จะมีปัญหาดราม่าต่างๆแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางฝั่งของโมร็อกโกพวกเขามีรูปแบบการเข้าทำที่ดีเลยทีเดียวนะครับทั้งการต่อบอลและก็การสร้างสรรค์เกมเท่ากับว่าแมตช์นี้พวกเขาพร้อมเดินหน้าสานต่อความยอดเยี่ยมแน่นอนครับต่างกับทางฝั่งของทีมชาติยูเครนที่เริ่มต้นมาด้วยความพ่ายแพ้ทางทางที่รูปเกมนัดดังกล่าวก็ถือว่าไม่แย่นะครับแต่กลายเป็นว่าพอเสียประตูทำให้ฟอร์มการเล่นช็อตไปแบบดื้อๆนะครับและการที่จะมาเจอกับคู่แข่งที่กำลังมั่นอกมั่นใจแบบนี้ถ้าเสียประตูแรกไปรับรองว่าทางฝั่งของยูเครนรอแพ้ล่วงหน้าได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอไม่คิดนานขอฟันธงตรงทีมชาติโมร็อกโกขอยิงโก้โชว์สาวนะครับสำหรับท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าในค่ำคืนนี้ทีมจะสามารถข้ามผ่านและข้ามแพงไปได้ก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่สี่กันได้เลย มูฟกันต่อที่คู่ที่สี่ได้เลยครับคู่ที่สี่จะเป็นคู่ของยูเครนเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาเที่ยงคืนตรงของเวลาบ้านเรานะครับโดยผลงานที่เวทคู่นี้ยังไม่เคยพบเจอกันเลยสักครั้งนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกของทั้งคู่ที่เพิ่งจะมาเคยปะหน้ากันเป็นครั้งแรกนะครับแล้วเราไปดูผลงานสิบเกมล่าสุดของทีมชาตินิวซีแลนด์กันนะครับผลงานสิบเกมล่าสุดเก็บชัยมาได้หกเกมเสมอสองไรก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปสองเกมนะครับโดยสามเกมล่าสุดทางฝั่งของนิวซีแลนด์โอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างจะยอดเยี่ยม very good นะครับสามารถคว้าชัยมาได้สองเกมส่วนสองเกมที่คว้าชัยมาได้ก็คือเกมล่าสุดที่สามารถคว้าชัยจากกินนี่และก็สามารถคว้าชัยจากฟิอีโดยสกอร์หนึ่งต่อสองและก็เก้าต่อศูนย์นะครับ ส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่พ่ายแพ้กับอุซเบกิสถานโดยสกอร์สามต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าผลงานทางฝั่งของนิวซีแลนด์พี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งเอาเรื่องกันนะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมสหรัฐอเมริกากันนะครับผลงานสิบเกมล่าสุดโอ้โหคว้าชัยมาได้แค่หนึ่งเกมเสมอสามและก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปถึงหกเกมเลยนะครับโดยผลงานสามเกมล่าสุดทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาโอ้โหไม่สามารถคว้าชัยสักเกมนะครับพ่ายแพ้กับเจ้าภาพฝรั่งเศสส่วนสองเกมกันนั้นก็พ่ายแพ้กับปารากวัยและก็พ่ายแพ้กับญี่ปุ่นโดยสกอร์สามต่อศูนย์ ศูนย์ต่อหนึ่งและก็ศูนย์ต่อสองนะครับก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าค่อนข้างจะห่วยแตกขี้แหลกกันนะครับเพราะไม่สามารถคว้าชัยได้แล้วนะครับแล้วเราไปดูในส่วนของเรทราคาแพงคู่นี้ได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของเรทราคาแห่งคู่นี้นะครับราคาแห่งคู่นี้เปิดมาทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเป็นทีมต่อราคาครึ่งลูกแต่ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ครึ่งควบลูกค่าน้ำฝั่งนิวซีแลนด์เปิดไปที่ หนึ่ง ศูนย์จุดเก้าหก ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ส่วนทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาค่าน้ำเปิดไปที่ ศูนย์จุดแปดแปด ปัจจุบันได้มีการลงไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปทางฝั่งของนิวซีแลนด์ที่ สี่จุดสองห้า ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ สี่จุดหกหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเลยราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปที่ หนึ่งจุดหกหก ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาจะสามารถข้ามผ่านราคาแพงครึ่งควบลูกไปได้แน่นอนครับถึงทางฝั่งของนิวซีแลนด์ที่สนามเกมแรกนะครับจะสามารถคว้าชัยจากกินีไปด้วยก่อนสองต่อหนึ่งแต่แมตช์นี้เตรียมมาดวลกับสหรัฐอเมริกาที่เกมแรกเพิ่งพ่ายแพ้กับเจ้าภาพฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อสามแต่นี่ก็เชื่อว่าเกมนี้ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาและก็ทางฝั่งของนิวซีแลนด์จะสู้กันได้แบบสูสีอย่างแน่นอนนะครับและราคาก็เปิดทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเป็นทีมต่อราคาครึ่งควบลูกพี่นี่ก็แนะนำนะครับว่าในค่ำคืนนี้เลือกทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาดีที่สุดแน่นอนครับเพราะในเกมแรกทางฝั่งของอเมริกาพวกเขาก็เล่นกับเจ้าภาพฝรั่งเศสได้แบบสูสีนะครับเพียงแต่มาโดนที่เด็ดเจ้าภาพในช่วงหลังเท่านั้นเองแต่รูปเกมก็ถือว่าพวกเขามีโอกาสยิงเจ้าภาพได้หลายครั้งเช่นกันนะครับดังนั้นเกมนี้พี่นี่ก็มองว่าอเมริกาทรงบอลดีกว่าน่าจะเฉือนชนะนิวซีแลนด์ไปได้อย่างแน่นอนครับและในค่ำคืนนี้ที่ราคาดีแคบและราคาหนึ่งคูณสองของทีมสหรัฐอเมริกาที่ปัจจุบันได้มีการร่วมมาทั้งสองราคาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่นี่ก็เชื่อว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาจะสามารถข้ามผ่านราคาแพงครึ่งควบลูกไปได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่ขอฟันธงตรงทีมชาติสหรัฐอเมริกามาบอกพี่นี่ว่าขอสองเมล็ดพอนะครับ แล้วท่านผู้ชมนะครับคิดว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาจะสามารถข้ามผ่านราคาแพงครึ่งควบลูกไปได้หรือเปล่าครับก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่สุดท้ายกันได้เลยครับ เรามาลุยกันต่อที่คู่สุดท้ายกันได้เลยครับคู่สุดท้ายปิดไปด้วยคู่ของญี่ปุ่นเจอกับทีมชาติมาลีคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาตีสองตรงของเวลาบ้านเรานะครับแล้วเรามาดูผลงาน Head to Head ของคู่นี้กันนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกันมาหนึ่งครั้งเจอกันในศึกของกระชับมิตรทีมชาตินะครับเจอกันมาหนึ่งเกมก็จะเป็นทางฝั่งของทีมชาติมาลีที่สามารถคว้าชัยจากญี่ปุ่นไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อสามนะครับแล้วเราไปดูผลงานสิบเกมล่าสุดของทีมชาติญี่ปุ่นกันนะครับผลงานสิบเกมล่าสุดเก็บชัยมาได้หกเกมเสมอสามและก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปแค่หนึ่งเกมเองนะครับ โดย สาม เกมล่าสุดทางฝั่งของญี่ปุ่น โอ้โห สามารถคว้าชัยมาได้ สอง เกม ไรก็จบเจ้าให้กับฝรั่งเศสด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่ง ไรก็สามารถคว้าชัยจากปารากวัย ไรก็สามารถคว้าชัยจากสหรัฐอเมริกาด้วยสกอร์ห้าต่อศูนย์ ไรก็ศูนย์ต่อสอง นะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมชาติมาลีกันนะครับ โดยผลงาน สิบ เกมล่าสุดสามารถคว้าชัยมาได้ ห้า เกมเสมอ สี่ ไรก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปแค่ หนึ่ง เกม ส่วน สาม เกมล่าสุดทางฝั่งของมาลีก็สามารถเก็บชัยมาได้ สอง เกมนะครับ ก็คือเกมที่เจอกับโบบิกนี่ และก็สามารถคว้าชัยจากอุซเบกิสถานด้วยสกอร์ศูนย์ต่อสาม และก็หนึ่งต่อสอง นะครับ ส่วนเกมล่าสุดก็จบจอให้กับอิสราเอลด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าทางฝั่งของมาลีก็ถือว่าผลงานคอค่อนข้างจะแข็งแกร่งเหมือนกันแล้วนะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของเลยราคาให้คู่นี้ได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของเลยราคาแพงคู่นี้นะครับราคาแพงคู่นี้เปิดทางฝั่งของญี่ปุ่นเป็นทีมต่อราคาครึ่งลูกแต่ปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่าน้ำฝั่งทีมชาติญี่ปุ่นเปิดไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ส่วนทางฝั่งของมาลีค่าน้ำเปิดไปที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ปัจจุบันได้มีการลงไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ส่วนในราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปทางฝั่งของญี่ปุ่นที่ สองจุดศูนย์สอง ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ สองจุดศูนย์เก้า ส่วนทางฝั่งของมาลีในราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปที่ สามจุดสองเจ็ด ปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้จากที่ราคาที่ขายเปิดมาที่ครึ่งลูกพี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของญี่ปุ่นไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับราคาแพงแค่ครึ่งลูกแน่นอนครับเพราะจากผลงานเกมประเดิมเกมแรกนะครับโคตรจะสวยเลยไล่ยำทางฝั่งของปารากวัย ยู ยี่สิบสาม ด้วยสกอร์ห้าต่อศูนย์ของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับทำให้สื่อหลายสำนักเห็นตรงกันว่าพวกเขาน่าจะปิดจ็อบสามคะแนนในแมตช์นี้ไปได้ไม่ยากแน่นอนครับซึ่งการถล่มกำชัยด้วยผลที่มากขนาดนั้นคงจะทำให้พวกเขาพกพาความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยมนะครับต้องยอมรับว่าขุนพลที่เรียกว่าติดทับมาใช้งานส่วนใหญ่เล่นเข้าขาและและก็ต่อบอลกันเนียนตาเป็นอย่างมากนะครับประกอบกับทีมชาติอย่างมารี ยู ยี่สิบสาม ประเดิมทัวร์ด้วยการเจ้ากับอิสราเอล ยู ยี่สิบสาม มาด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งชนิดเรียกได้ว่าเกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันเลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีพวกเขาน่าจะเป็นรองทัพแดนประดิบอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลบนพื้นหรือทีมเวิร์กก็ดูทรงแล้วนะครับน่าจะต้านทานความเขี้ยวของคู่แข่งไม่ไหวแต่เมื่อพิจารณากับราคาและกับภาพรวมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้พี่นี่ก็แนะนำนะครับว่าอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาขอฟันธงทางฝั่งของทีมชาติญี่ปุ่นหมุนตัวยิงได้เลยครับและสำหรับคู่นี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของญี่ปุ่นจะสามารถข้ามผ่านและข้ามแพงครึ่งลูกไปได้หรือเปล่าครับก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยแล้วเราไปลุยกันต่อที่สรุปทีเด็ดของในค่ำคืนนี้ได้เลยครับ สรุปทีเด็ดพี่โทนี่ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมไปฟังพี่โทนี่สรุปชี้เป้าว่าวันนี้พี่โทนี่ยกใจกับทีมไหนบ้างโดยเริ่มจากคู่แรกจะเป็นคู่ของอาร์เจนตินาเจอกับอิรักคู่นี้พี่โทนี่ก็ขอเลือกยูรองประคองตัวไม่กว่าตาที่ทางฝั่งของอิรักได้เลยครับส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ของโดมินิกันเจอกับทีมชาติสเปนคู่นี้พี่ก็ขอเลือกยูรองไปทางฝั่งของโดมินิกันได้เลยครับส่วนคู่ที่สามเป็นคู่ของยูเครนเจอกับโมร็อกโก คู่นี้พี่ขอฟันธงทางฝั่งของโมร็อกโกยิงโก้โชว์สาวแน่นอนครับส่วนคู่ที่สี่เป็นคู่ของนิวซีแลนด์เจอกับสหรัฐอเมริกาคู่นี้พี่ขอเลือกฟันธงตรงทีมชาติสหรัฐอเมริกามาบอกพี่นี่ว่าขอสองเมล็ดพอนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายของในค่ำคืนนี้ปิดไปด้วยคู่ของญี่ปุ่นเจอกับทีมชาติมารีคู่นี้พี่ขอเลือกฟันธงไปทางฝั่งของญี่ปุ่นเตรียมหมุนตัวยิงได้เลยครับ สำหรับใครที่ชอบก็จัดขัดก็สวนพอพี่โทนี่มาทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มฟรีหรือกลุ่ม วี ไอ พี ก็สามารถแอดไลน์เพื่อมาสอบถามพี่โทนี่ได้เลยครับเพราะทางฝั่งของพี่โทนี่มีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่ม วี ไอ พี ให้ท่านผู้ชมได้ร่วมเข้ามากันได้เลยนะครับและในกลุ่ม วี ไอ พี ของพี่โทนี่ก็ไม่ได้มีการแจกทีเด็ดแค่อย่างเดียวนะครับมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายให้ท่านผู้ชมได้ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันเข้ามาเลยนะครับและสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยอีกหนึ่งร้อยเพียงแค่ท่านผู้ชมทำเพียงแค่หนึ่งเทิร์นก็สามารถรับทรัพย์แบบจุกๆได้เลยครับและสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นนี้ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะจากกันในวันนี้ใครที่ชอบพี่ต้องขอฝากกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยเพราะจะได้ไม่พลาดทีเด็ดฟุตบอลดีๆของพี่โทนี่นะครับสำหรับในวันนี้พี่โทนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ